โอ้ ป๊าด กลางค่ำกลางคืนมาแล้วก็ไฟไผไฟมันพี่น้อง บ่จักไม้บ่จักหยัง
สบายดีจ้า
ไป ป๊าด จักชีวิตนี่นะ
จ้า ออกหากินกลางคืน
สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮากำลังสิไปหาเยือง มื้อนี้สาววันสิพาทุกคนไปเยืองตั๊กแตนพี่น้องเนาะ ตามไปเบิ่งอัน วิธีหาอยู่หากินของชาวบ้านบ้านสาววันสิแหละ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาเจ้าก็จะไปเยืองตั๊กแตนเนาะทุกคน บางคนก็ไผเยืองได้หลายก็เยืองขาย แต่ว่าเฮาสิไปเยืองกิน เทื่อนี้สิเป็นเทื่อทำอิดของปีเลยแหละที่สาววันพาทุกคนไปเยือง ป๊าดโถ จักคนวะหำ
เจ็ดคน
นับข่อยแล้ว <laughs> เจ็ดชีวิตนะคะ ผู้ชายเนี่ยมีอันไอมอนกับน้าบ่าว ไป ไปลุ้นกันอยู่ป่าเด้อเนาะ เดือนมันกำลังแจ้งพี่น้องเนาะ มื้อนี้ 9 ค่ำ ย่างข้ามท่งข้ามทางพี่น้อง เฮาสิไปป่า ดอนเฮามาเยืองอัน เยืองบักหอย เยืองกะปูยามนานะพี่น้อง จื่อบ่ เฮาไปเลาะตามตะพังห้อง ปลาแหละนะมาแล้วทุกคน ว้า ตอนนี้เฮาเข้ามาฮอดป่าเด้อทุกคนเนาะ ใส่ไปเฮาเบิ่งนี่ อยากให้ทุกคนได้เบิ่งว่าที่มันอยู่นี่ในมือเรานี่คือเราจับแล้ว
ตัวผู้มันน่ะ
ตัวผู้มันสิโตหน่อยพี่น้องเนาะ ไป เขาปุบมันปับ ต้นอันนี้ไม่มีหรอ ถือไม้พร้อมนะ เฮ็ดปอกแป๊กปอกแป๊ก เห็นแล้วค่ะ โอ้ย นี่พี่น้อง อันแต่มันโตหน่อยแม่ จำแล้วมันสิไปแล้ว เด้ ไป ผูก พี่น้องนี่ตั๊กแตนเห็นบ่ เอาแม่จับเลย นี่
โอ้ย ขามัน
ปกติมันสิอยู่เป็นคู่ เด้นั่นละบ่าว
นี่คือเมียมัน
เมียมัน ผัวมันน่ะสิน้อยเนาะ มีทั้งตัวแม่ตัวผู้ นี่แม่ แม่ นี่นี่นี่ต้นไม้ทางหน้าเฮานี่ นี่พี่น้องเบิ่ง
ผัวมันจ้า
นี่พี่น้องตัวผู้อันนี้เอาเลย ฮอดบ่อยากโฟกัสซ้ำ นั่นแหละ มันสิมักอยู่ใกล้กันเนาะ ปกติก็อยู่
บ่ได้เห็นเลย อย่าไปไวเด้อเฮ้ย เกี้ยวงูนี่ เด้นี่ผัวหนึ่ง
เอ้า เฮาคือบ่เห็นหมอน
โอ้ย
แม่ให้เบิ่งได้แม่
สามผัวจุ่มกัน
ทุกคน
เฮาคือบ่ตาบ่ดี
แม่เอาออกไฟเจ้านะ
เออ เฮา
นี่ นี่พี่น้องเบิ่ง คุบเลยแม่ สามตัวอยู่นำกันเลย แต่ว่ากลางคืนมันสิบ่แห่เด้ นี่ คือกลางเว็น
นะ เห็นเฮาน่ะบ่นะ
เดี๋ยว
จับเลียนกัน มันเข้ามากองประชุมบ่จัก เอาไปถิ่มมาอีกจ้ะ
มันขนาดจุ่มอยู่บางเดียวกัน อีแม่
บ่ได้หักขาไต่ขึ้นมา
คืนแล้วแมงอันนี้มันนอน นี่พี่น้องเบิ่ง นี่ดิ นี่ ไปเลยแม่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ตั๊กแตน พี่น้องสวรรค์เห็นแล้ว มันโคมกัน แม่ ได้แล้วโคมหนึ่งสองตัว นี่ ได้แล้วคู่หนึ่งค่ะ มัน นี่เบิ่ง มันสินอนตามต้นไม้ อันนี้สิเป็นตัวเมียพี่น้อง ถ้าตัวเมียจะตัวใหญ่แบบนี้เลยเนาะ ตัวผู้ กล้องกับเพื่อสิโฟกัสเอ้ย พี่น้อง อันนั้นตัวเมียมัน นี่ ตัวเมีย มัน
บ่แล้วเราไปเรื่อยๆ แล้วบ่ได้ ทางหน้าบ่มี
เบิ่งพี่น้องนี่ ได้สองตัวเลย
ไปซิเลย
นี่ ระบาพี่น้อง
สองโต ตัวเมียในนี่นะ อาหารพี่น้อง อาหารตามฤดูแซ่บ
อาหารธรรมชาติเด้อนี่เด้อ
สะหาเจ้าย่างไปซื้อบ่ได้
มันนอนตามที่ไม่ใช่ฮะ ปึ๊บ นี่
ใช่เลยเหมือนนะเนาะ
นี่พี่น้อง โคมกันสองตัว
โอ้ย เห็นแน่เลย มานมาน
นั่นเด้ เขี่ยหาแบบนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้จักโตเด้อพี่น้องเอ้ย ขัวมาเท่านี้นะ
อันนี้สิเป็นอีกดอนหนึ่งเนาะ เฮาก็บ่ทันได้จักโตปะ เสียงไผ ยังไปตามป่าไม้ป่าตอกนั่นแหละ อุ้ย เดี๋ยวนี้เห็นแล้วตัวหนึ่ง กล้องก็กลัวสิโฟกัสให้ ปลาแหละมันอยู่ แต่ว่าไปเยืองเทื่อใดนี่ลาวนี่บ่เคยพลาด บ่มีคำว่าบ่ได้ เห็นเงียบๆ แนวนี้แหละ หมานเรียบนะจ๊ะ นี่ ไอ้มอนน่ะของแข็งก็บ่ได้เอา ไก่ไผนั่นแม่นเราใส่นำผู้นั้น เราบ่ได้เสาะ นี่พี่น้อง จักสิจับทางใดดอกบัดนะ
โอ้
นี่ ตัวเมียนะเนี่ย มัน โตมันน่ะสีคือใบไม้นี่พี่น้อง ซ้ำหนึ่งบ่ได้เห็น มันได้เห็นบ่ มันหลบไฟเฮาแป๊บโลด สีเดียวกันเลยจ้ะ ตาดีจังได้เห็นเนาะ ยังบ่เป็นก็บ่ได้กินอีกนะนี่ มันสิมักกอดอยู่ตามลำต้นไม้พี่น้องเนาะ ต้นไม้น้อยหรือว่าอัน บางโตก็ต้นไม้ใหญ่สิ บางโตก็สิอยู่ตามใบตองแบบนี้ แนมเห็นบ่ มันเป็นสีนะ สีเดียวกันกับใบไม้เลยนี่ ซ้ำหนึ่งบ่ได้เห็นมันเด้อนี่ทุกคน แมงมันมันก็อยู่ตามป่าคือกันเนาะนี่ อันนี้คือวิธีหากินพี่น้อง นี่เฮ็ดแบบปลาแหล่ นี่เฮ็ดตอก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 ไป เห็นบ่ น่ะ แล้วก็เห็น <laughs> อือฮึ ตัวเมียบ่
จ้ะ
ตัวเมียนี่สิตัวใหญ่กว่าตัวผัวเนาะ เฮ็ดคือคนตาบอดนี่แหละ ป๊อกๆ แป๊กๆ ไปตามป่า <laughs> แต่ว่ากลางคืนมันก็ฮู้กว่ากลางเว็นหั้นเด้
มันสิบินจับ
กลางเว็นน่ะมันบินมันปกไก่ กลางคืนบ่เห็นหุ่งมันนอน เห็นอีกแล้วบ่ อุ้ยไปแล้วป้า
ไหน
พุ่นทางหน้าพุตามไปโลดบ่เบิ่งนำดอก ไปจ่อใกล้บ่ได้เนาะไผทันก็ทันบ่ทันมันไปเด้อเด้ มาอีกแล้ว เลิศนะ ไปแล้ว เมียมัน มัน ไปแล้วไปแล้ว เชอ
เดี๋ยวพวกมัน ขนาดข่อยยังบ่เห็น
เฮาก็
มันเบียดมาขางนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าว่าแต่กล้องเลยเนาะ
คนผู้ชอบยังบ่เห็น
นี่ทุกคน
ข่อย
เรื่องเพิ่นจับและหญ้ามันอันนั้น
ให้โชคให้มานแน่ ให้ได้ขึ้นหมู่บ้านเมืองก็ได้
อันนี้ยังในขางหน้าแต่ว่าถาดอยู่ในนา
ขอเงินไปเสริมด้วยเถอะ
ผู้ <laughs> เจน ยังอยู่ข้างถาดเลย
นี่ค่ะ
ขอปุบมันปรับ
นี่ค่ะ ขออยู่ค่ะ
ขุบเลยขุบเลย มันบ่เห็น อย่ามันไปก่อนโอเค มันแล้วโคมหนึ่ง อันนี้ไอมอนนะคะ มันอยู่ มันอยู่ อ่ะย่างตามซีมอนก่อนหาเห็นหามัน พรไซบ่ได้มาพี่น้องไพ่โคมบ่คู่กัน ซีมอนมากับปลาแหละ นี่ไม่บ่เอาแล้วใส่ตีนเคียนแล้วเด้อเหรอ แม่นบ่ มันแล้วตัวหนึ่งทุกคน โอ้นี่ที่เป็นตักแตนห้วยตัด นี่พี่น้องตักแตนน้อย พี่น้องอันนี้มันสิเป็นแมงยงโยอันนี้ก็กินได้เด้อ นี่ มันพร้อมอึดนำ
แล้วฮักแล่นบ่
เราเห็นหางแตนเบิ่ง เจ้าเสืออยู่ ของ
จริง
เอาไม้เลย ป้อพี่น้องเบิ่งเฮามาพ้อขี้ตกก็เก็บขี้ตกตอนนี้ ทุกคนอาจสิบ่ฮู้ว่าขี้ตกคือหยังพี่น้องอันนี้ที่อัน เอาไปดังไฟนั่นนะยางกุ้งนี่มันออกมาแต่หากกุ้ง
อย่าอังกุ้ง
นี่เอาไปเฮ็ดขี้กระบองดังไฟนะทุกคนนี่ป้าเราตั้งมานแท้มานว่า
บ้านขี่กระบอง
<laughs>
อีมันขี้กระตก
หมานขี้ตกทุกคน เอา ยำ ป๊าด ตั๊กแตนกำลังสิเคิ่งของเลย พอยังเอาเบิดค่ะ
ไออะไรขวาง
อันนี้ก็เป็นราคาเด้อพี่น้องเอ๋ย ยามแล้งอีหลีนะ ผู้เฒ่าเขาจะมาหาเก็บแล้วก็ไปห่อขาย เดี๋ยวนี้ตามบ้านเฮานะมันเริ่มอึดแล้วเนาะ แต่ก่อนนะบ่ได้ซื้อนะ แนวดังฟืนดังไฟ มีแต่ไปหาเก็บขี้ตกมาดัง เดี๋ยวนี้นะ ขี้ตกมันฮอดบ่อยากตกซ้ำ กว่าสิได้นะคะ โอ้ โอ้ ย่างจนอยากเบิดดอน โอเค เห็นแล้วปะ กว่าสิมา <laughs> ได้ดอนละโตสองโต แต่ว่าตอนเข้าทำอิดนะ เออ มีอยู่พี่น้อง แต่ว่านี่เขาเจ้าเยื่องไปหลายหอบแล้ว ซุมเฮาก็สิมาเลาะ เขาเจ้าเยื่องขายอยู่เบิดปีซั่นบ่ เลาะมาแล้วเฮาก็สิไปข้ามไปป่าอีกดอนที่สองพี่น้อง บัดนี้สิไปอันหาอยู่หัวเถียงเจ้าของเนาะ ผู้ ข้ามดอนนั่นแล้วก็ดอนนี้ ดอนสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะ ออกแต่นี้ก็สิเมือแล้ว มัน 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 แต่ว่าเห็นแต่ โอ้แน่ แต่ว่าเห็นแต่โตผัวมัน นี่ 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 อันเดียวกันเลยกับลำใหม่นี่พี่น้องเนาะ ต้องตาดีๆ เหลือหูเหลือตาเขาเจ้า เอ้ยโย นี่ นี่ทุกคนได้แล้ว แต่ประมาณ 10 โต อยู่ตามลำเนี่ย เจ็บ เจ็บ ปาด ตัวนี้ตั๊กแตนใหญ่ โอ้ย มันดีดมือเฮาน่ะเจ็บ นี่พี่น้อง อันนี้บ้านสวรรค์เอิ้นตั๊กแตนหมื่นเนาะ ตัวใหญ่แฮง ผู้ใดที่เป็นหมื่นม่านนี่กินบ่ได้มั้ง คือว่านี่ มันไปกินแล้วหมื่นม่านขึ้นรถ มันอยู่ในดินบางโตก็เนาะ เวลาเฮาย่างมันก็สิเต้น นี่ ว่าปุ๊บเห็นปั๊บเลยค่ะนี่ นี่เด้ แต่ว่าตัวผู้ พี่น้องเบิ่งเฮาสิให้เบิ่งเนาะ ใกล้สิเมือแล้วนี่ ว่าของผู้ใดแน่สิได้หลาย ของป้าเปิดได้บ่
จะได้รางวัลที่หนึ่ง
ป้าโทพี่น้องอยู่ที่มันบ่โฟกัส
บริตีเอกยันมันขามันนอน
ป้า ถูป้าดโอ้ยหยัวนี่ของปลีพี่น้องคนเดียวพี่น้องอันนี้ของสวอน
จ้า
ของน้าสาวคนเดียวป้าโทลายแห้งนี่นะ
หลายนะบ่ทอเจแหละ
เอามา
นี่
มา
อันนี้เดี๋ยวใส่เบิ่งของปลาแหล่พี่น้องป้าเอาลงต่ำๆนิดเดียว <laughs> เออ เต็มกระปุกคนเดียวได้นี่นะบ่รวมของไอมอนปาด อันนี้ของอีเมลของสวรรค์โฮมกันแล้วเรียบร้อยวังกี้นี่คิดว่าเจ้าของถ่ายตอนถอกลงออกแต่ของนะพี่น้องเอ้ย
ตอกแล้วบัตร
เจ้าสิกินล่ะ
ปาดนี่บัดพอมานำหาแล้วบ่มีเลยสดนั้นนะ
สองสามขา
นี่
ก็ขายน้ำอีน้อย
ปะเมื่อ
สบายแต่พวกบ่กินน้ำบ่เปลืองพี่น้อง
ทุกคนหอบนี่ก็ถือว่าพาทุกคนมาย่างตั๊กแตนครั้งแรกของปีในปีนี้เนาะ
ใครบ่หมายป่า โอ้ยมันบ่มีหมองจับ
คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเมื่อเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะไปแล้วสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
อยากได้ก็สั่งมานี่200นี่บ่กินขายโลด
ปะ 500ก็บ่ขายดอกหาจนอยากโซ่
เจ๊แหละนะเพิ่นซื้อเขาแล้วกินบ่อิ่มก็เลยลงทุนมาเยี่ยงพี่น้อง
ป้าซื้อแล้วบ่ปีนี้นะ
โอ้ยชื่อมื้อเช้า เพิ่นกินบ่อิ่มเพิ่นเครียด
ป้าดโธ่
40 บาท
บ่ได้เบิ่งแต่อันของพ่อน้องเมยเนาะกับของไอมอนเมื่อก่อนแล้ว